สวัสดีครับ นี่คือ Video Blog ตอนที่ 412 ของโต ติงต๊อง Audio Event and Communication ครับ ในตอนที่ 412 จะเป็นการตอบคำถามจากทางบ้านเกี่ยวข้องกับประกาศความถี่ใหม่ที่ใช้กับไมโครโฟนไร้สาย หรือไมค์ลอยและ in-ear monitor ไร้สาย ซึ่งจะใช้กันอย่างเป็นทางการหลังวันที่ 31 มีนาคมพุทธศักราช 2564 ครับ 64 นะ ตอนที่ผมทำ Video Blog ตอนนี้คือ 63 นะ อย่าเพิ่งตื่นตูมกันไปล่ะ เมื่อเรากำลังเข้าสู่ยุคที่จะเปลี่ยนย่านความถี่ Wireless Microphone และ In-ear Monitor เป็น 3 ย่านเต็มก็คือ 748 758 694 703 803 806 ยังไม่รวม VHF นะฮะ เราก็จะต้องมานั่งดูกันว่าความท้าทายใหม่ดังกล่าวมีอะไรบ้าง ดังนั้นเราก็จะมาเปิดหน้าของ iPad แล้วเราก็จะไปพร้อมๆกันเช่นเคยครับ ทีนี้เนี่ยครับเราก็จะต้องมานั่ง mark กันก่อนว่าเราใช้ความถี่อะไรบ้างในประกาศความถี่ใหม่ อันแรกเลยก็คือ 694 ถึง 703 ครับ 748 ถึง 758 และ 803 ถึง 806 หน่วยเป็นเมกะเฮิรตซ์ครับ 694 ถึง 703 เสร็จปุ๊บ 748 ถึง 758 แล้วก็ 803 ถึง 806 โดยอะไรก็ตามที่มาก่อน 694 ครับ เป็นทีวีดิจิตอลครับ อยู่ตรงนี้ก้อนใหญ่เลย ก้อนต่อไปครับ 703 ถึง 748 ตรงนี้จะเป็นความถี่ cellular ครับ แล้วก็เหมือนกันครับ ถัดจาก 758 ขึ้นไปก็จะเป็น cellular ครับ นั่นหมายความว่าตอนนี้เนี่ย เมื่อเราผ่านไปหลังวันที่ 31 มีนาคมพุทธศักราช 2564 และเริ่มที่จะมีการใช้งานความถี่ 700 เมกะเฮิรตซ์อย่างเป็นทางการ เราจะเห็นเลยครับว่าเราจะถูกขนาบข้างด้วยทีวีดิจิตอล ถูกขนาบข้างด้วย cellular ถูกขนาบข้างด้วย cellular อีกทีหนึ่ง เราก็ต้องมานั่งพิจารณาถึงกำลังส่งกันก่อน กำลังส่งของ cellular เนี่ยครับ มันจะเริ่มได้ตั้งแต่ 40 วัตต์ครับ ไปจนถึง 160 วัตต์ ถ้าเกิดว่าเราพูดถึงเสาที่มีตัว node ก็คือเขาเรียกว่ายังไงเดียมีหน่วยการกระจายสัญญาณหลายชุด ซึ่ง cellular ที่อยู่ฝั่งนี้ก็เช่นเดียวกันครับ ก็คือมีตั้งแต่ 40 วัตต์ถึง 160 วัตต์ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยครับ 40 วัตต์เอย160 วัตต์เอยก็จะขึ้นอยู่กับลักษณะของเสาสัญญาณด้วยว่าเขาเอาไปตั้งยังไง เขาต้องการให้ได้ระยะหวังผลไกลขนาดไหนอะไรประมาณนั้น ส่วนทีวีดิจิตอลเนี่ยครับไม่ต้องพูดถึงครับมันมาแรงมากๆครับ มีหน่วยขึ้นไปเป็นหน่วยประมาณเป็นหลักพันวัตต์ครับนะฮะ ก็คือจะต้องเป็น 1,000 วัตต์ขึ้นไป ถ้าเกิดว่าคุณลองจินตนาการว่าคุณกำลังอยู่ในห้องเรียน ห้องเรียนสมัยไหนก็ได้ครับ จะเป็นสมัยประถม สมัยอนุบาล หรือสมัยมัธยมที่คุณเพิ่งเสียซิงครั้งแรกในชีวิตก็ได้ ถ้าเกิดว่าคุณอยู่หน้าห้อง คุณตะโกนไปหาเพื่อนที่อยู่หลังห้อง แต่ถ้าเกิดว่ารอบข้างเนี่ยครับระหว่างทางจากหน้าห้องไปจนถึงหลังห้องเนี่ยมีเพื่อนคุณกำลังคุยเซ็งแซ่โจจ้าโจจ้าโยจ้าโยจ้าโยจ้าอะไรเต็มไปหมดเลย ถามว่าเพื่อนคุณที่อยู่หลังห้อง จะสามารถได้ยินคำพูดของคุณชัดทุกคำทุกพยางค์หรือเปล่าครับ นี่แหละครับก็คือสถานการณ์ที่ว่าทำไมสำนักงานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ จึงระบุไว้ว่า ย่านจริง ๆ แล้วเนี่ย 694ถึง703 จะต้องเป็น 694.200 702.800 748.200 757.800 803.200 และ 805.800 นั่นหมายความว่าคุณจะไม่ได้เต็มย่านครับ คุณไม่สามารถนำเอา 694 มาลบกับ 703 ได้ bandwidth มันทำอย่างนั้นไม่ได้แล้วครับ หรือพูดกันง่ายๆ ก็คือเขาเอาเรามาเป็น gap band อยู่ระหว่าง cell site โทรศัพท์มือถือและทีวีดิจิตอลที่มีกำลังสูงกว่าเรานั่นเองครับ ทีนี้ก่อนที่คุณจะไปโกรธแค้นสำนักงานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ หรือกสทช ผมต้องบอกเลยครับว่า มันไม่ได้มีปัญหาอะไรมากไปกว่า พื้นที่ที่คุณอยู่หรอกครับ งงละสิ งงละสิ ถูกต้องครับ อย่างที่หนึ่งเลยก็คือ คลื่นความถี่ 700 เนี่ย เวลาที่มีค่ายโทรศัพท์มือถือเขาไปประมูลสัมปทานมา เขาต้องการย่าน 700 นี้เพราะว่ามันเป็นความถี่ที่อยู่ต่ำกว่า 1,800 อยู่ต่ำกว่า 900 อยู่ต่ำกว่า 2,001 อยู่ต่ำกว่า 2,003 หรือพูดกันง่าย ๆ ก็คือว่ามันมีคลื่นที่อยู่ย่านต่ำที่สุดแล้วสำหรับ cellular และข้อดีของคลื่นที่มันอยู่ย่านต่ำก็คือมันสามารถเดินทางได้ไกลครับ นั่นหมายความว่ามีแนวโน้มค่อนข้างสูงที่ค่ายโทรศัพท์มือถือจะนำความถี่ดังกล่าว ไปใช้ในพื้นที่ที่เป็นพื้นที่โล่งมากๆ และกินระยะทางไกล หรือพูดกันง่าย ๆ ก็คือ ไปอยู่ในจุดที่ไม่ได้มีอะไรมาบดบังสัญญาณมากมายนั่นเองครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าให้ผมเดาตอนนี้ผมต้องบอกเลยนะว่าสิ่งที่ผมพูดตอนนี้คือการเดา เขาคงจะไม่เอา 700 มาใช้กลางเมืองหรอกครับ เขาคงจะไม่เอา 700 เนี่ยมาใช้ในพื้นที่ที่มีตึกรามบ้านช่องเยอะแยะหรอกครับ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วเนี่ยงานที่เราทำกันในเขตกรุงเทพและก็เมืองที่เป็นอุตสาหกรรมท่องเที่ยว มันอยู่ในละแวกนี้ทั้งนั้น ดังนั้นส่วนใหญ่แล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าเราเดาๆกันเลยนะ เดาตามผมเลยนะ จะเห็นเลยครับว่าในย่านที่เป็น 748ถึง758 เนี่ยอาจจะไม่ได้โดนกวนมากมายก็ได้ครับ อาจจะไม่ได้โดนกวนมากมายตั้งแต่ต้นก็ได้ ถ้าเกิดว่าเราอยู่ในตัวเมือง อันดับต่อไปครับ ถ้าเกิดว่าเรามาพูดถึงส่วนที่เป็นทีวีดิจิตอล ในส่วนที่เป็นทีวีดิจิตอลเนี่ยก็มันก็ไม่ได้แย่เสียทีเดียวหรอกครับ นั่นเป็นเพราะอะไร นั่นเป็นเพราะว่าความถี่เนี่ยครับที่เป็นย่าน 694 จ๋าๆเนี่ยเราต้องลบไปที่ 8 ครับ ถ้าเราลบไปที่ 8 เนี่ยความถี่ของทีวีดิจิตอลเนี่ยก็จะอยู่ที่600 เท่าไหร่วะ686ถึง694ประมาณนั้นแหละครับใช่ไหมครับบวกไป8เนาะ7 8 9 11 2 3 4ใช่แล้วครับก็คือจะเป็นย่าน686ถึง694เมกะเฮิรตซ์ ทีนี้เนี่ยครับถ้าเกิดว่าคุณนำไปเทียบกับช่องทีวีดิจิตอลตาม scheme เลยเนี่ยนะซึ่งมันจะตรงกับทีวีดิจิตอล Max ที่ Channel 48 ครับดังนั้นถ้าเกิดว่าเรามาดูที่ Channel 48 เราก็จะเห็นเลยว่าโอ้48เนี่ยในกรุงเทพมหานครไม่มีเห็นไหมครับในกรุงเทพมหานครไม่ได้ใช้ Channel 48 นั่นหมายความว่าย่าน 694.200 เนี่ยย่านต้นๆสุดๆที่คุณจะใช้ได้ในย่าน U เนี่ยมันสามารถใช้งานได้แน่นอนในเขตกรุงเทพเห็นไหมครับแต่เราก็จะลองลงมาดูครับว่าที่ ตรงไหนบ้างมีช่องที่ 48 เห็นไหมครับ 48 อาจจะอยู่ที่หนองปรือครับ อยู่ที่ด่านช้าง อยู่ที่ชัยบาดาลอยู่โคกเจริญ แล้วก็ถ้าเกิดเราพูดถึงภาคเหนือก็จะไปอยู่ที่ ไหนเห็นไหมฮะคือมันจะมีช่องที่คุณสามารถดูได้อะครับว่า ในแต่ละจังหวัดเนี่ย Max TV Digital ของคุณจะไปอยู่ตรงไหนบ้างแล้วคุณก็ดูได้เลยครับว่าในจังหวัดของคุณเนี่ยจะไปโดน Channel 48 หรือเปล่าถ้าเกิดว่าโดนคุณก็แค่หนีจาก 694.200 ขึ้นมาอีกสักนิดนึงคุณก็แทบที่จะอยู่รอดได้แล้วครับแล้วก็ในหลายๆสถานการณ์เนี่ยถ้าเกิดว่าคุณไปอยู่ในสถานที่ที่แบบเป็นห้องปิดมากๆเช่นคุณไปอยู่ในศูนย์จัดการประชุมขนาดใหญ่เป็นโคตรพ่อโคตรแม่ indoor และระยะห่างระหว่างตัวรับแล้วก็ตัวไมโครโฟนของคุณเนี่ยมันชิดกันมากเช่นคุณทำงานร้องคาราโอเกะหรือคุณไปทำงานอีเวนต์มืออาชีพซึ่ง rack wireless เนี่ยอยู่ข้างเวทีหรือหลังเวทีอยู่แล้วคุณอาจจะไม่มีปัญหาจากช่องทีวีดิจิตอลช่อง 48 เลยก็ได้ครับนี่แหละครับก็คือสิ่งที่ผมต้องการมาพูดตอนนี้ครับถือว่าเป็นการตอบคำถามจากทางบ้านครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยมองว่าสิ่งที่ผมพูดเนี่ยมันไม่ถูกเสียทีเดียวคุณก็สามารถนำข้อมูลที่มีแหล่งอ้างอิงชัดเจนเอามาโต้แย้งเป็นประเด็นได้เลยครับและถ้าเกิดว่าผมผิดเดี๋ยวผมจะรีบแก้ไขขออภัยและขอบคุณคุณอย่างเป็นทางการขอบคุณมากครับสวัสดีครับ